สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะจะพากันมากิน กุ้งเผาหรือว่ากุ้งย่างนะคะ ที่พากันซื้อมาแบบกินแบบจุกๆเลยเลยเนาะม่อน
<coughs> เอาตัวนี้แล้วกันค่ะ
อย่ากินไป
อยากกินแล้ว
ลุยค่ะเบิ่ง
หนูต้องมักโดนแล้ว นี่นะคะ
อืม
นี
อืม่
อุ้ย อุ้ย น้ำจิ้มก็แซ่บครับ
กินละตีน้ำจิ้มค่ะคือว่ามันแสบน้ำจิ้มฝีมือคนสวยนะคะ อุ้ยม่อน
อืม อืม
ปลาบอด
หาย หายอ่ะ
อยู่ห้างพุ่นน่ะ
ฮะ
ห้างพุ่นน่ะ
ไหนวะ
อ่ะเขาแก้วกุ้งให้แล้วแล้ว
อืมค่ะ อ่า
อิหยัง
เออค่ะคือเป็นเหม็นค่ะ
สิว่าเมนนี่ยังสงสัยมันเน่าแน่น่ะมันเน่ามันเน่า
โอ้เป็นปะ
บ่ ไม่ได้อมไม่ได้อมเลย ไม่ได้อมเลย
ก็จังแดกขี่อยู่นี่
เอา ห่านี่ กูแปรงแขวอยู่เปอร์เซ็นต์ดมเบิ้งดมเบิ้งดมเบิ้ง
นั่น นั่นยอมรับแล้วว่าเจ้าของเห็ด
เอา
<laughs> ผู้ผู้ผู้
ฮะ
ยิงได้แค่หน้าค่ะนะ
ฮะ
นะ นะ นั่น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 
เอ๊ะ
นั่นมึงก้นน่ะ น่ะ
เดี๋ยวนี้นะ ไม่เห็นมีเลย
นะ
ใส่
นี่นี่นี่เสิร์ฟน้ำโค้กค่ะ
เบอร์ มันดีแท้ เค็ม มึงใส่ยังอีกมึงเผ็ดเปิ้ลมึงใส่น้ำปลา แหม่มึงใส่ฝีมือมึงเบิ่ง
มาชิม
เต็ม
นี่เราชิมเอง
เต็ม
ชิมเอง
เมีย ใส่น้ำปลาวะ หาม ขอดใส่หัวมึงด้วย
มามามากินต่อกินต่อ พวก
เอียง
ผู้คงบอกว่าห้องกินอันอาหารต่างประเทศได้เนี่ย
มันต่างประเทศตัวเดียวมันแค่ย่างกุ้งเลย
อ่ะ
มันต่างประเทศตรงไหน
ขม่วงร้องพม่าก็เจ้าก็ย่างกุ้งเนาะ
อ้าวบ่
อีเปื้อ
โอ้ย มันปึกครับปึก
ไปอยู่กับควายลวด
อีห่ามึง
มึงควรมากินกุ้งนั่งกินหญ้าอยู่นี่มึงสิดีไปเลย
เอา อ้าวกูแค่บอลือกูบอลือกูความรู้หน่อย you know กูแค่บอลือไปยึดตัวดากูขนาดนั้นนะ
เว้ย เรื่องเก่งนะเยอะหน่อย
หืม
งูคือควายต้องไปกินหญ้ากับมันโหลด นี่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 
เอา อีอันนี้นะ กูกูเขียนมึงแล้วมึงด่ากูแห้งบ่
โอ๊ยใครบอกว่าไม่อยากรู้เองหรอ นี่อาหารต่างประเทศนะทุกคน
อืม
อืม
เนี่ย อาหารต่างประเทศมันบ่ เธอหนวนมอนบ่ อืม ประเทศยังเกาะประเทศยังเกาะ
พม่า
อืม
ลืมเก่งหลายเนาะ บอกไปสองสามนาทีตรงนี้
ก็ขี้ลืมคือมึงเนาะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวพอกินพอกิน เดี๋ยวมาเราเดี๋ยวมาเรา
บ่ได้ไปต่างประเทศแต่ก็ได้กินของต่างประเทศ
แมน แมน
นี่คือย่างกุ้งของประเทศพม่านะคะเพราะว่าใครที่บ่รู้มันก็คือเมืองหลวงนะคะ
แมน แมน แมน
แต่ว่าทุกคนอาจจะรู้แล้วไม่หนูปึกผู้เดียว
แมน ถ้า <coughs> ผู้ใดอยากกินก็ไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะ
มาแล้วซื้อมาเผากินมาย่างกินก็ได้นะคะ
น้ำตะลงตลาด ไม่นั่งกินอยู่ทงหน้านี่
บรรยากาศดีดี
มา
นี่ มื้อนี้กับบ่มีหยังมากจ้ะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อิหยัง
นัดไผ่
บ่ได้นัดไผ
นัดไผ่
กูบ่ได้นัดผู้ใด
นัดไผ่
ห่วยกูคำล่ามเลยเด้อกูคำล่ามเลยเด้อกูยังว่ากูบ่ได้นัดผู้ใดกูบ่ได้นัดผู้ใด
นี่นัดผู้ไหนบักนัดผู้ใดนี่นะไม่ อีห่านี่ฟุกข้างเนาะ
โอ้ย ว้าวมึงมาว่ากูปึกติกูจะเอาบักด้านฟาดหัวมึง